ค่ำคืนที่แอนฟิลด์ที่เพิ่งผ่านพ้นไป ต้องบอกว่าเดือดสมชื่อศึกแดงเดือดจริงๆครับ และที่สำคัญ โรงละครแห่งความฝันได้กลับมาฝันหวานที่บ้านคู่อริอีกครั้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทำในสิ่งที่แฟนบอลรอคอยมานานเกือบ สิบ ปี พวกเขาบุกไปปักธงชัยถึงถิ่นแอนฟิลด์เฉือนเอาชนะหงส์แดงลิเวอร์พูลไปได้อย่างสุดระทึก สองต่อหนึ่ง และฮีโร่ของเกมนี้ กลายเป็นชายที่ชื่อแฮร์รี่ แม็กไกวร์ครับ ปราการหลังที่เคยผ่านมรสุมคำวิจารณ์มานับไม่ถ้วน สวมบทฮีโร่ซัดประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบสี่ ส่งให้ทัพอสูรแดงเก็บ สาม แต้มล้ำค่า กลับออกไปอย่างยิ่งใหญ่ ทำแต้มไล่จี้คอหงส์แดงเหลือเพียง สอง คะแนนเท่านั้น แต่ทว่า ท่ามกลางเสียงเฮและความสะใจของแฟนบอลแฮร์รี่ แม็กไกวร์ ฮีโร่ผู้ทำประตูชัย กลับออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยถ้อยคำที่อาจทำให้แฟนๆ เรดเดวิลต้องใจหายครับ แม็กไกวร์เปิดใจกับสื่อว่าชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์นี้ อาจเป็นครั้งสุดท้ายของเขาที่แอนฟิลด์ในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เขาให้สัมภาษณ์ว่าเน้นเสียงที่คำพูด ผมเหลือสัญญาปีสุดท้ายแล้วครับ ดังนั้นนี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะได้เล่นที่แอนฟิลด์กับสโมสรแห่งนี้ การมาที่นี่และคว้าชัยชนะได้ มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญต่อผมมากจริงๆ อย่างที่ทราบกันดี แม็กไกวร์ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาลถึง แปดสิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า เขาผ่านร้อนผ่านหนาว เคยสวมปลอกแขนกัปตันทีม ก่อนที่จะถูกถอดออกไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ แต่ภายใต้การคุมทีมของเอริก เทน ฮาก เขาก็ยังคงได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องประตูชัยในวันนี้ จึงเปรียบเสมือนบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของเขา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจเป็นบทสั่งลาที่แอนฟิลด์ในฐานะนักเตะปีศาจแดง ชัยชนะครั้งนี้ยิ่งใหญ่ แต่คำถามเรื่องอนาคตของแฮร์รี่ แม็กไกวร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ยังคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิด